เคยได้ยินเทรนด์ใน TikTok หรือในโลกออนไลน์กับคำว่า Notox ไหม
โอ้ไม่เคยเลยหมอปอน
เออ อ่ะเราคิดคิดไหมคิดว่ามันคืออะไรไหม
คืออะไร ก็น่าจะมาจาก Botox ไหมครับก็คือ no Botox Trend ว่าห้ามไม่ฉีด
อ่าอ่า อ่า
Botox กันหรอเดี๋ยวนี้
ใช่อือฮึ
จะอยู่ยังไงล่ะ
ใช่ Trend นี้แหละเป็น Trend ที่ชื่อว่า Notox ก็คือ no Botox Notox ก็คือการที่ว่าเขาจะลดการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยได้ยังไงโดยที่ไม่ฉีด
อ่า อืม
Botox ซึ่งก็มีงานวิจัยหรือว่ามี
อืม
Skincare ต่างๆเนี่ยคือมันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า argireline
เคยได้ยินมันเป็นเหมือนแบบ Botox like
อ่าใช่
Botox like ใช่ไหมครับอ่า
ใช่เป็นเป็น Botox like หรือถ้าเราอาจจะเคยเห็นใน
อืม
TikTok ก็เป็นแบบ
อืม
Botox แบบขวด Skincare ที่เป็น Botox แบบทา
อ่า
อันนี้มันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้แหละในหลายๆแบรนด์เขาใส่ตัวสารตัวเนี้ยที่ชื่อว่าตัว
อ่า อืม
argireline เข้าไปซึ่งเขาบอกว่าในงานวิจัยต่างๆอ่ะมันเป็นเปปไทด์ชนิดหนึ่งที่ออกฤทธิ์ในเรื่องของการยับยั้งสารสื่อประสาทคล้ายๆกับตัว
อืม อืม อืม
Botox ที่เราฉีดเข้าไปเลย
อืมอืม
ก็ในเมื่อมันออกฤทธิ์คล้ายๆกันมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการทำงานของกล้ามเนื้อได้เหมือนกันเขาก็จะใช้เหมือนเป็นการ
อืม อืม อืม
skincare routine นี่แหละที่เราทาริ้วรอยเรามีตรงไหนหน้าผากหางตาระหว่างคิ้ว
อืม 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 อืมอืม
ก็ทา Skincare ไปแล้วก็มันก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของการที่ว่าริ้วรอยเนี่ยมันดูเบาลง
อืม ถ้าถามหมอปอนว่าถ้า Notox เรา no ไหม Trend นี้จะไม่เกิดกับพวกเราสองคนแน่นอน
แค่นี้จะไม่เกิดอะไรพวกเราแน่นอน